ไอ้อ้วน เห็นไหมมันมีของอ่ะมันหลังตู้อ่ะฮะ ไม่ได้ขึ้นหรอกวันเนี้ย จบนะ สม ไม่ต้องขึ้นไม่ต้องโวยวายไม่ต้องงอแงไม่ต้องมาทำหน้าทำตาแบบ ลำไยไหทองคำ
ไม่ขึ้นไม่ได้ลูกตุน มีของลูก
นี่เห็นไหมพ่อมึงไม่ตามใจ
ไม่ต้องมองไม่ต้องมองขึ้นไม่ได้
จบนะไอ้อ้วน ไปนอน
มาออนขึ้นไม่ได้ลูกพอพอ
มันยังไม่เลิกงอแงกับพ่อมัน
ไม่เอาไม่ขึ้นไม่ขึ้นมันมีของขึ้นไม่ได้ โอ้มาอ้อนอยู่นั่นแหละจะขอขึ้นดูดูเอา
ไม่ต้องอะไรอ้วน
จ้าไม่ต้องถ่ายตีลูกขึ้นไม่ได้มันไทยมันขึ้นไม่ได้
อย่าเยอะนะอีอ้วนนะ
ขึ้นไม่ได้
อย่าเยอะนะ
นอนตรงนี้นอนนอนกับพ่อเนี่ยเอานอนตรงนั้นก็ได้เอา เออเอาเอากระเป๋าพ่อมาเหรอ
ดู ดูความวุ่นวายของมันเนี่ย วุ่นวาย เอามองเข้าไปมองเข้าไป เอามองเข้าไปมึงจะได้ขึ้นไหม มองไปอ้วน